เย็นนะลูก
หน้าไปเบ่งช่วยหมามาหน้า
อันนี้ปมอะไรเนี่ยจอ
ไม่รู้ดิ
ปมอะไรเหรอ
เออมันออกมาอีก
เฮ้ยมันเหลืออีก
ได้มันเข้าเดี๋ยวมันดันไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดึงออกมาเลยก็ได้แม่
แต่มันคนละปม
ดึงออกมาเลยก็ได้มันก็แค่ยิบ
ใช่จะดูว่าขามาตรขาลูกมัน ที่จริงมันต้องอยู่ในซองนั่นถึงออกง่าย สารออกง่ายๆแต่จอน ว่ามันไม่ให้มันเป็นอะไร มีแรง
เอวทุกคนเอาใจช่วยแล้ว ออกง่ายๆนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรอย่ามามองฉันในตาสาบาน
ไม่ต้องมองไม่ต้องส่งสายตา
มันไม่ดูหรอก
วัวผม ไม่รู้หรอก
เฮ้ยส่งรูปเมื่อกี้มาหน่อยได้ที่ขาออก
นั่นที่เข้าไปช่วยไม่ใหญ่ใจด้วย
เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิเออ
ความตัวเดียว
แกเข้าไปข้างในนู่น
ไปช่วยกันดึง
ที่จริงอาจจะมัดหัวนั่นพูดถึง
เออมัดเอาเชือกมัดใช่ไหมป้าใจ
แม่มันเดิน
ไม่ให้เดินอ่ะ
เชือกมัดเลย
เชือกมัดแล้วมันเชือกมัดก่อนเชือกมัดไม่ให้มันเดินเดี๋ยวมันนั่นเราดึงไม่ได้ดอก
เชือกเรา
เฉยๆลูกเฉยเฉยเฉยลูกเฉยเฉย
เฉยเฉยเฉยหนูเฉย
เออเนี่ย
เอาตรงนี้เหลี่ยมไหน
เอามุมโน้นก็ได้
เออเอามุมโน้นก็ได้
มุมโน้นก็ได้
มาไม่รู้ไหม
ค่อยๆลูก
ไปไปไป
ค่อยๆลูก
เอาตำ
เออ
เอาเพื่อเอาไอ้นายเอาตรงต่ำๆไปหน่อยด้วย
ต่ำเอา
ไปลูกไป
คุณเก่งเร็วเร็วเร็ว
ไปไปไปเดินไป
ถ้าเพิกเอาตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเนี่ยว่านี่เอาไป
เอาไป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 ลูกไป
คนเก่งเร็ว
เก่งเก่งไป
คนเก่งเร็วคนเก่งคนเก่ง
เอาดึงไปดึงไปดึงไป
พอแล้วเพิกพอละ นั่นแหละ
ตัดแล้ว เรียกมาแล้วปัจจัยมาแล้ว
หมอใจ
หมอใจมาแล้ว
แมงอยู่โน่นเลยอยู่
ปากช่อง
เออ
กำลังค่ะโอ้ป้าใจ
อันนี้สอง
ป้าใจผูกขาแล้วขาเดียว
อ๋อขาเดียวเนี่ย
ขาเดียว
โผล่มาแล้วอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไปดู
ถ่ายคนทำคลอดด้วยนะ
ค่ะ
ถ่ายดิเฮ้ย
แม่หมอตำแยประจำ
อัดวิดีโอดิ
ค่ะ
อึดอึดหนูอึดเบ่งขึ้นลูก
เฮ้ย
อึ๊บ
อึดคนเก่งเร็ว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 
ไม่ขวดดีครับ จะหลุดครับ แม่ระวังขาตรงนี้นะ
เนี่ยระวังอยู่แล้ว
อ๋อนี่น้ำแตกเลยใช่ไหมนะ
เออไอ้น้ำ
เมือกมันออกแล้ว
อืด
ต้องขอดปมก่อน
มันเจียอยู่ จับไว้
ถูกแล้วขอด
มัด
มาแล้ว
ไม้แน่นเลย
เออแน่นแล้ว อ๋อลวงมาอีกขาเงี้ยนะ
ใช่มันได้เท่ากัน
อ๋อฮะค่ะ
คุณหมอมาแล้วไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
หมอใจมาแล้วลูก ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวออกเลยนะ มัดสองขาแล้ว
เอาเพื่อ ตั้งรักนะเดี๋ยวมันเรียงก่อนเดี๋ยว
ให้เบ่งก่อน
เอาลูกมาออกแล้วเอา
เอาเบงเอา
อืด
เอาหนึ่งสองสาม
อืดออกแล้วแล้ว
นี่นั่นนี่นะเดี๋ยวคอมันจะลุก มัดเข้าไปข้างใน ไปละ
มันลื่น
มันลื่นไปแค่เลยน้ำมันเป็นน้ำเมือก
ต้องเอาผ้าเด็กจับ
ผ้ามีอีกไง
ของคุณนะ ช่วยกันดีๆ มุกฝั่งข้างทุกฝั่งนี้อ่ะหนึ่งสองสามเอา
อืด
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จับคอได้ เอาหนึ่งสองสามเอา
อืด
เอาอืด
มาทางเดียวกัน เพิ่มมาทางเดียวกัน
เอาลูกเอาเร็วเร็วเอา
อืด
เพิ่มดึง
ดึงแล้ว
อืดดึงลงค่ะดึงลงดึงลงดึงลง ดึงลงดึงลง ออกแล้วออกแล้วโอ้ย เห็นฟันแล้ว
เต็มที่เลยนะนี่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ดึงลงเพิ่มดึงลง
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วอึบ ยิ้มแล้ว
เหรอ
ยิ้มแล้วอึบ
เหรอ
แล้วมันเป็นนั่นน่ะ
อึบ
ฮะ ได้ยิน
อึบ
มันไม่ออกยังไม่ออกแล้วไง ตอนนี้กำลังดึงอยู่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เอายิ้มแล้วอืด ไม่รู้
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
แค่นี้ก่อน
เอาหนึ่งสอง
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วอึบ อึบ อึบโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยแล้ว
เอาผ้ามาอีกคุณนายคุณนายเอาผ้ามา
เอาผ้านั่น
เอาเพิ่มผ้าเพิ่ม
เอาอันที่ไม่ลื่น
เอาหนึ่งสองสาม
อึบ
เออ
อีกทีเพิ่ม
อึบ
เอาเร็ว
อึ
นอนแล้วนอนลงให้นอนนอน
บ
เออมันนอนแล้วมันนอนแล้ว
แล้วนอนนอนนอน นอนลงให้มันนอนก่อนเพื่อ
อึบอึบอึบ
เดี๋ยวผมกลัวมาทับหัวมัน
ไปไอ้ตุน ไข่ตุนไป
ไม่เดี๋ยวมันขอทับเส้น
ไข่ตุนไป
ทางไหน
ไปทางนู้น
ไอ้คอมันพับไอ้นู้นอึบ
ลงลงเดี๋ยวมันทับเส้น จะพึ่งเพื่อนจะพึ่งจะพึ่งมาดึงขางอก่อนเพื่อน
ฮะ
ดึงขางอก่อนเดี๋ยวหัวหน่อยไปทีหลัง ดึงขางอเนี่ย ดึงออกเราไม่ทับเส้น
เอ้ยคุณหน่อย
เออ
โอ้ยออกแล้ว
โอ้โหบลูเลย
แม่ยกขึ้น
เอาไอ้ไหนเนี่ยยกไม่ยกอะไรไหว ลายก มายกขึ้น
ลืมตาแล้ว
เดี๋ยวดึงเลยเถอะช่วยกัน
สวัสดีวังน้ำเขียว
ไล่มา
ออกแล้วอึบ
เก่งมากเลย
เก่งมากเก่งมาก
คะแนนเต็ม 10ให้ 100
เก่งมากเก่งมาก
เออ
มีด
ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้เนี่ย
ฮะ
ตัวผู้
ไปพูดอีกแล้ว
โอ้โหใหญ่
ค่ะ
อุ้ยใหญ่วะ
ใหญ่กว่าตัวโน้นอีก
ใหญ่สิ
โอ้โหใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยตัวผู้
ไปหน้าเขาไม่ได้วะ
ดูขารู้อีกกำลัง
เฮ้ยตัวนี้แม่งใหญ่ว่ะ
มันต้องเอา
ไปตัวนั้นอีกเบ้อเร่อเลย
ลูกชายตัวใหญ่มากแข็งแรงนะ
เออออกเองลำบาก
แข็งแรงนะ
เชือกมันผูกอะไร ไม่ได้เข้า
เฮ้ยเฮ้ย
มีดเมื่อกี้ล่ะ
ไม่ตัดนี่ก่อนเหรอ
ไม่เอาเชือกเอามีเชือกไหมมีได้ไหมที่ว่าจะมามัดสะดือมันอ่ะ
เอา
หาถ่ายด้วยครับ
นี่เขาไอ้เชือกฟางได้ไหม
เอามาเอาเชือกนั้นมาพอฟางที่เรามัดฟาง
เชือกฟางได้ไหม
เชือกฟาง
มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีดีจะดินไหม
ฮะ
แกหันหน้าลูกมาทางนี้ได้ไหมล่ะ
มันเห็นลูกนาลูกมัน
หันมาทางนี้
ลูกกูไม่ว่าทำไมลูกกูดำแท้ก็จะว่าเงี้ย
โอ้ มาโซ่เฮ้ย
เบาฮะ
ตอนไหน แม่เป็นหมอตำแย
ออกฮอดคนตัดฮอดออกฮอดลูกคนเป็นสาวเด้อ
หมอใจมาเอง
ทีนี้อีนั่นแบบว่าเขาคน ใกล้จะคลอดอยู่บ้านเนาะปัจจัยก็เป็นสาว
เอออย่างก็สีดำเลย
ออก
แม่มันก็จะเรียก
เพิ่มเช็คสมติงมันไหนหน่อยสิ รอจังเลยออกครบ 32
รอใหญ่เบ้อเร่อเลย
ไหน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 
ตัวใหญ่
เพิ่มออก
ว่าผมไม่กลัวมันหรอก
ไม่กลัวดอกแต่ว่ามันห่วงลูก
เนี่ย
คน
ไงมันไม่ได้รู้เรื่องเนื้อหัวใหม่ออกลูกอ่ะ
ห่วงลูกไง
นั่งอยู่ดีมีแรงแล
ไอเสือเอาไอเสื้อโน้นออกไป้น่ะ
วทีนี้เอ ยสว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 ย
ดูแบบ มีแรงอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยฮะตัวแรกมันไม่มีแรงเลย
ไม่มันเจ็บท้องนานตัวนั้นน่ะไม่ได้มีเฝ้าแล้วมันเจ็บท้องนานไม่ได้หัวใหม่อ่ะ
มันล่าเป็นสองชั่วโมงเหรอ
ไม่ถึงถ้ามันกินน้ำแล้วแป๊บเดียวก็ออกเลย มีด
หน้าตาดีด้วยนะ
ตัวนี้ก็ใกล้เลยล่ะ นี่ก็ต้องคอยเฝ้าเลยอ่ะ
กินนมแล้ว กินนม กินนมแล้ว ลุกขึ้นมากินนม ตูมตาม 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 กินนมแล้ว เร็วเร็วกินนมแล้ว กินนมแล้ว เร็วกินนมแล้ว กินนมแล้ว อึ๊บ